สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย มาดูว่าในตอนนี้เวลานี้ใครนะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะในตอนนี้เวลานี้นะ สัญญาณของคลิปนี้ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่เวลานี้ The Wheel of Fortune The Moon Page of Wands Two of Swords ด้วยจังหวะของชีวิต จังหวะครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตของคุณ ทำให้คุณได้พบเจอกับใครบางคน ที่เป็นเหมือนสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่จะได้เจอ สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่จะได้รู้จักหรือว่า ได้มีช่วงเวลาบางอย่างระหว่างกันและกัน แล้วก็อาจจะแบบว่าเหมือน spark เซอร์ไพรส์ถูกชะตา อยู่ไกล แตกต่าง หรือเป็นคนที่ดูมีความเป็นเด็กกว่า คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณ อยู่ไกลกัน พลังงานของลม เมถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนู กรกฎพิจิกมีน ดิน พฤษภกันมังกร King of Cups คนคนนี้อายุมากคุณ10 กว่าปี หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเป็นคนต่างชาติ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ ที่เขารู้สึกรอคอยคุณอยู่ การรอคอย ทีนี้มาดูว่า เพราะว่ามันมีความรู้สึกของการ เหมือนเขาต้องพูดว่าคุณเป็นคนสำคัญของเขา คุณเป็นคนพิเศษในหัวใจเขา Spark Passion ทีนี้มาดูว่าแล้วเขาคิดถึงคุณทำไมคะ มาดูว่าเขาคิดถึงคุณทำไม แปลกนะคะ เขาก็ต้องมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างใช่ไหมว่าแบบเขาคิดถึงเรา มาดูว่าแนวทางการคิดถึงของเขา มันไปทิศทางไหน เขาคิดถึงคุณทำไม เขาคิดถึงคุณทำไม เขาคิดถึงคุณทำไมคะ โอ้ Seven of Swords เขาคิดถึงคุณทำไม The High Priestess เขาคิดถึงคุณทำไม ว้าว เพราะเขาต้องการ เพราะเขามีความรู้สึก เขามีความรู้สึกกับคุณมาก เขาคิดถึงคุณทำไม เขารู้สึกว่าเขาเชื่อมโยง กับคุณผูกพันกับคุณ คุณมีเสน่ห์ คุณลึกลับ คุณน่าค้นหา คุณดูมีพลังงานของความมีเสน่ห์ แล้วเหมือนเป็นพลังงานของ Divine Feminine ที่ดูมีความเป็นคนที่ดูโดดเด่น มีเอกลักษณ์ มีออร่า ดูมีความงดงาม ดูมีความดูน่าค้นหามากๆนะคะ ซึ่ง Ace of Cups ซึ่งเขาคิดถึงคุณ เพราะว่าเขาอยากที่จะเรียนรู้รู้จักคุณ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความรู้สึกความสัมพันธ์บางอย่าง ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ เขารู้สึกผูกพันกับคุณแน่ละ เพราะเขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกผูกพันกับคุณ เขามีความสงสัยทำไม อะไรยังไง มันคืออะไร แล้วเหมือนกับว่า Three of Cups เกิดขึ้นอีกครั้งอีกแล้ว เขาอยากเจอคุณ เขาคิดถึงคุณ เพราะว่าเขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากออกเดทด้วยกันกับคุณ The Emperor คุณได้เจอ Divine Masculine หัวใจตรงกัน Queen of Cups คนที่เป็นพลังงานของคนที่มีคลื่นพลังงานของความรู้สึกเหมือนกัน Death บางท่านในที่นี้ คนคนนี้คุณและเขาเหมือนกับว่าหยุดสะดุดความสัมพันธ์ เขาคิดถึงคุณ และเขาอยากเจอกับคุณ เขาอยากที่จะมีความรู้สึกให้กับคุณแบบพิเศษ เขามีความรู้สึกพิเศษให้กับคุณมาก แล้วแนวทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ คนที่คิดถึงคุณอยู่ เขารู้สึกผูกพันกับคุณขนาดนี้มีความรู้สึกพิเศษกับคุณ แล้วเขาอยากจีบคุณ Knight of Cups เห็นครั้งที่สอง เขาอยากจีบคุณ เขาคิดถึงคุณ และเขารู้สึกผูกพันกับคุณ และเขาอยากที่จะวางแผนเดินหน้าบอกความรู้สึกความรักกับคุณ ต้องมีอะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขาชะลอในความรักความสัมพันธ์ หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ รอคอยการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น หรือคุณกำลังรู้สึกว่า ว้าว คุณกำลังรู้สึกว่าคุณรอคอยใครบางคนก็ได้ เพราะฉะนั้น Destiny พรหมลิขิตโชคชะตา Divine Timing กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่า ที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ หัวใจของคุณสัญชาตญาณของคุณความรู้สึกของคุณอิสรภาพของคุณกำลังทำให้คุณได้กับค้นหากับพลังงานแห่งความรักที่เป็นความรักลึกซึ้ง ความรักที่เป็น soul connection หรือว่า soul contract หรือพลังงานของ twin flames เพราะฉะนั้นคนที่เขาคิดถึงคุณตอนนี้ถ้าคุณยังไม่เจอ เขาก็รู้สึกถึงคุณและคิดถึงคุณว่าคนคนนั้นคือใคร คนที่ฉันรอคอย แล้วความปรารถนาของใครบางคนในตรงนี้ต้องการที่จะ เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณ เขาเป็น the one ของคุณ เขาเป็นความรักที่ปลอดภัยของคุณ เขาเป็นความสุขของคุณ เขาคือความเสน่หา ความสุขความเสน่หาระหว่างคุณและเขา The Lovers เขาเป็นคนรักของคุณ เพราะนั้นหนทางที่เขากำลังคิดถึงคุณ เขากำลังหาวิธีที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่และที่ถูกต้องด้วย เพื่อที่จะเขาจะแสดงเหมือนความรักความโรแมนติกกับคุณนะคะ อยากที่จะออกเดทกับคุณ อยากมีช่วงเวลาโรแมนติกกับคุณ อยากจะบอกความรู้สึกความในใจกับคุณ อยากออกไป มีช่วงเวลาโรแมนติกใต้ แสงเทียน แสงจันทร์ พระอาทิตย์ตกอะไรแบบนี้นะคะ Ten of Swords แล้วก็ Ten of Pentacles คุณรอคอยใครบางคนอยู่ แล้วคนคนนั้นก็รู้สึกถึงคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คนคนนี้เชื่อว่าเป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นผู้นำสูง แต่เขามีความรู้สึกความอ่อนไหวในความรู้สึกของความรัก อาจจะเคยเสียใจหรือเจ็บปวด อาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์บางอย่างมีการชะลอนะคะฉะนั้นอะไรบางอย่างของความสัมพันธ์ที่ชะลอกำลังสะท้อนถึงการหยุดอารมณ์ความรู้สึกเพื่อมองภาพแห่งความเป็นจริงในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพื่อเติบโตเพื่อสร้างความปลอดภัยสร้างความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ในความรักความสัมพันธ์ในสิ่งที่เห็น ทีนี้ แน่นอนเขาคิดถึงคุณเพราะเขาบางคนที่เขาคิดถึงเราแล้วเขาเคยเจอคุณแล้ว คุณถูก spark เสน่ห์กับใครบางคนเขารู้สึกว่า คุณคือคนที่มีความเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเขาอยากมีช่วงเวลาแห่งความ อยากเจออยากจีบอะไรแบบนี้นะคะ อยากที่จะแบบ มีช่วงเวลาออกเดทด้วยกันกับคุณนั่นเอง เพราะว่าคุณคือ Nine of Pentacles คุณมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์แล้วก็งดงามมากๆเลยในสิ่งที่เขารู้สึกสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นเขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับคุณนะคะ The Sun อยากมีความสุขเฉลิมฉลองกับคุณ อยากมีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกกับคุณ อยากเป็นความรักครั้งใหม่กับคุณ หรือว่า รู้สึกว่าคิดถึง รู้สึกรอคอย ก็รู้สึกมีความสุขและตื่นเต้นแล้ว หรือว่าเขาต้องดูคุณบนโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ ถ้าคุณมีโซเชียลนะคะ เหมือนกับว่าพลังงานของคุณดูแบบสูงค่ามากๆ ทำให้คนคนนี้ ไปไหนไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ จับจ้องมาอยู่ที่คุณ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ว่า แล้วสถานการณ์ เป็นพลังงานที่สวยงามและดีมากๆเลยนะคะ แล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงระหว่าง เขาที่คิดถึงคุณอยู่ เขาคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับคุณใน อนาคตอันใกล้นี้ ว้าว เหมือนกำลังที่จะแบบลองเสี่ยงหัวใจนะ ที่จะติดต่อสื่อสาร เสี่ยงหัวใจที่จะคุยนะคะ มั่นหมาย ขยับสถานะความสัมพันธ์ commitment Phoenix การเติบโต การตื่นรู้ ว้าว แล้วก็ Wedding Ring Shock Surprise ทุกคน Shock Surprise รอเวลาของการมั่นหมาย commitment หรือการ reunion การพบเจอกันอีกครั้ง ใครที่อยู่ในความคิดของคุณเหมือน หัวใจของคุณหรือว่าความคิดของคุณตรงกันกับใครบางคนที่กำลังดูคุณอยู่ spy สอดส่องคุณอยู่ เหมือนคุณเป็นกระจกสะท้อนถึงอะไรบางอย่างของใครบางคนที่ความจริงความซื่อสัตย์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความรู้สึก ไม่งั้นความรักความสัมพันธ์ไม่ขยับอะนะคะ ช็อกเซอร์ไพรส์กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะเห็นความ action อะไรบางอย่างกับคนที่คิดถึงคุณ หรือว่าคุณกำลังคิดถึงใคร ถ้ามีใครสอดส่อง spy คุณอยู่ด้วย และสำหรับท่านที่โสด เชื่อว่านี่คือสัญญาณของพรหมลิขิตโชคชะตา The Wheel of Fortune ที่คุณกำลังที่จะได้เรียนรู้กับคำว่า Soul Contract หรือ Everlasting Love Union and Marriage ความรักนิรันดร์ แล้วก็ Higher Commitment ที่ทรงพลังมากๆกับ Higher Commitment เพราะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นพลังงานของ Divine Masculine Divine Feminine เพราะขึ้นเป็น The Emperor แล้วก็ The High Priestess นะคะ แล้วก็ King of Cups King of Pentacles ด้วยคนที่ เป็นพลังงานของความเป็นผู้นำ ผู้ที่มีอิสรภาพ สูง แล้วก็ผู้ที่มีความเป็นผู้นำ แบบที่คุณไม่เคยรู้จัก แบบนี้ กับใครมาก่อนนะคะ ซึ่งเขามีการ control หรือทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นความรักที่แตกต่าง หรือเป็นพลังงานที่มีความลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับ Phoenix ด้วยเช่นกันในการ grow การ renew เติบโตเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ